หนุ่มๆที่ชอบสูบบุหรี่ในรถยนต์นะครับ เวลาเราจะไปรับผู้หญิงเนี่ยกลิ่นมันติดรถ มันจะทำให้แบบเขาไม่ประทับใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือตัวพระพายโรมานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันคือน้ำหอมรถยนต์ที่จะช่วยดับกลิ่นรถยนต์ แล้วก็คอยสร้างความหอมเท่หรูสปอร์ตในรถของเรานะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นกลิ่นแมคลาเรน กลิ่นแมคลาเรนก็คือกลิ่นรถแมคลาเรนนั่นแหละ ถ้าใครนึก feel นึกบรรยากาศไม่ออกนะครับ ก็คือเหมือนกลิ่นล็อบบี้โรงแรมหรูเลย เออให้ feel ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้non แอลกอฮอล์สารสกัดจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อน้องหมาน้องแมวด้วยนี่นะครับราคาเต็มเนี่ย290 นะ แต่ถ้าสั่งผ่านแอปก็จะอยู่ที่ 150 ครับมันเป็นโปรของแพลตฟอร์มคูปองเขาแจกให้กลิ่นนี้เรียกว่ากลิ่นแมคลาเรนนะ จริงๆ มีแบบกลิ่น luxury กลิ่นอย่างอื่นอีกเพียบเลย แต่กลิ่นเนี้ยผมว่ามันเหมาะสำหรับผู้ชาย ผู้หญิงเขาชอบกลิ่นฟีโรโมนผู้ชายอะไปตามกันได้นะ ราคาแบบหลักร้อยเองร้อยนิดๆนะครับมาพกติดรถไว้หอม ผมแปะพิกัดตะกร้าไว้ให้นะครับ ไปกดตรงนี้แล้วก็เลือกกลิ่นดูได้นะ กดสั่งมาเลยแมคลาเรนหอมจัด ลุยลุยลุย